สวัสดีครับ พบกับพวกเรา chadol Official นะครับ ใน อี พี พิเศษนะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ บอกวิธีการซักผ้านะครับ วันนี้ผมจะมาซักตัว นี้ที่เป็นผ้าดำนะครับสองตัวนะ แล้วก็ตัวนี้ผ้าขาวก็จะเป็นตัวนี้นะครับดัฟฟี่แล้วก็ Taz Raptor นะครับ เราไปสู่วิธีขั้นตอนวิธีการซักกันเลยนะครับ เราก็มาสู่วิธีขั้นตอนการซักผ้าขาวนะครับ อัตราส่วนก็จะเป็นไฮเตอร์ครึ่งฝาถึงหนึ่งฝาต่อเสื้อสิบตัวนะครับเนี่ยนะแต่พอดีว่าวันนี้ผมซักแค่สองตัว ผมก็เลยจะใช้ไฮเตอร์นิดนึงนะครับแล้วก็น้ำร้อนนะแช่ก่อนนะครับ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ผมก็จะทำการเทน้ำร้อนก่อน อยู่บ้านมีน้ำอยู่แค่นี้นะ แล้วเทน้ำร้อนลงไปนะฮะ น้ำร้อนนี่แล้วแต่เราฮะให้พอแบบทุ่มๆผ้า ผมก็จะใช้ไฮเตอร์ตัวนี้นะ นิดนึงนิดเดียวนะครับนิดเดียวเพราะว่าถ้าครึ่งฝาถึงหนึ่งฝาจะเท่ากับเสื้อสิบตัวนะครับ ผมใช้นิดเดียวพอนี่ อันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะครับผมไปจ่ายมานะเขาไม่ได้สนับสนุนนะ อันนี้ต้องเข้าแล้วนะฮะ แล้วก็คนนะครับหูอย่างร้อนอะ <laughs> ร้อนจัดนะครับน้ำร้อนร้อนจี๋เลยนะ แล้วเราก็เอาเสื้อตัวเนี้ยแช่ลงไป สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นนะรับรองว่าผ้ามันจะขาวจั๊วเลยนะฮะพอดีถามเข้ามานะ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้น ยังร้อนๆไอยังขึ้นอยู่เลยนะ มา ก็ครบสิบนาทีแล้วนะครับเราก็จะทำการเทไฮเตอร์ออกนะฮะเททิ้งเลย แต่ต้องเอาเสื้อไว้นะครับเพราะมันแพง มา เราก็จะมาสู่ขั้นตอนของการซักเสื้อ ใช้น้ำยาไอใช้ผงซักฟอกปกติก็ได้นะครับผมใช้เป็นของแจ๋วนะ ต้องเข้าแล้วนะฮะต้องเข้าแล้วนะสปอนเซอร์นะ มา เทไปก่อน มันไม่ออกวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออดีดีอ่ะ ประมาณนึง อุ้ย แล้วเราก็ทำการเทน้ำนะครับ มา วิธีการซักนะครับนี่เห็นไหมผมกลับมาใส่เสื้อแล้วเพราะว่าผมไม่อยากใส่ตอนตอนมันมีไฮเตอร์มายุ่งนะเดี๋ยวมันกระเด็นใส่เสื้อนะครับมา วิธีการซักนะครับเราก็แค่ หยุมหยุมพอหยุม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  หยุมหยุมมันไปแค่นั้นเลยฮะมันก็นี่พอซักปุ๊บสกรีนดูแบบโอ้ยสดจริงสดจริงพร้อมบวกนะครับไม่ใช่ สดๆไปเลย นี่ มันดูสดขึ้นกว่าตอนแรกนะฮะ มาแล้วเราก็เทออกแค่นี้พอไม่ต้องซักอะไรเยอะฮะเพราะมันเราไม่ได้ไปใส่ ซ่อมงาน มาแล้วเราก็ล้างน้ำปกตินะฮะ แล้วเราก็ล้างเสื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาสู่ขั้นตอนในการใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะ มา เราต้องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มก่อนใช่ไหม
ใช่
ไม่มีมีดฮะเอาไงดีเขียวยุ้มบอก เฮ้ยขอมีดนะ ถ่ายไปเลยเรียวๆเรียวๆอันนี้เอาเรียวๆพอ นี่นะครับของคอมฟอร์ตนะโฆษณาอีกแล้ว
ไม่มีไม่มี
เอามาดิ อืม
นะเดี๋ยวให้ เด็กรับใช้ไป กัดเรียบร้อยแล้วนะฮะมา
ใช่
มาก็ได้แล้วฮะเทไปประมาณนึงผมก็ไม่รู้ว่ามันเทเยอะแค่เทน้อยแค่ไหน มาพอแล้วเราก็เอาเสื้อที่เราซัก มาอ๋อต้องตีก่อนเออ ซักไม่เป็นนะแต่อยากทำสัตว์เอ้ย
นี่แหละครับ คือผลจากการที่ไม่ทำอะไรเองเลย
ใช่อะ มาแล้วก็เอามาหยุมหยุม แช่มันไว้สักสิบนาที มาเรากลับมาย้อนนะฮะทำไมต้องแช่ไฮเตอร์กับน้ำร้อนแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรถ้าเราแช่นานกว่านั้นมันอาจจะทำให้ผ้าตายเสื้อเป็นรูอะไรพวกนั้นได้ แล้วก็เหมือนว่าสกรีนมันแบบมีปัญหาฮะถ้าเราซักแรงเกินไปอย่างเงี้ยสกรีนมันอาจจะแตกได้และไม่แนะนำให้เอาไปใช้เครื่องนะครับต้องควรจะซักมือเท่านั้นนะพวกนี้ แล้วเดี๋ยวราคามันตกเนาะสำหรับคนที่เล่นเสื้อจะรู้กันดีนะครับ เราซื้อมาพันหนึ่งเนี่ยขายได้ห้าร้อยอย่างเงี้ยฮะหรือแบบซื้อมาสองสามพันเนี่ยอย่างตัวเนี้ยตัวห้าพัน ถ้ามีปัญหานิดนึงก็ราคาตกนะฮะเพิ่มตำหนิให้มันจากสภาพมันน็อตน็อตกริบกริบก็ราคาตกนะฮะ มา เราก็หยุมหยุมเหมือนเดิม แช่มันไว้ ห้านาทีพอห้านาทีพอเท่านั้นนะฮะ มา เราก็มาสู่วิธีขั้นตอนการตากนะครับเราก็ต้องเราแช่ครบสิบนาทีแล้วนะ เราก็ต้องบิดให้เรียบร้อยก่อน ผมก็บิดไม่ค่อยเป็นนะครับมันก็บิดไม่หมัด ฮะ โอเคบิดไม่ต้องแรงนะเดี๋ยวมันแตก ตากไปทั้งชุ่มๆได้เลยยิ่งดีนะครับทุย มาแล้วเราก็จะมาตากเสื้อกันนะครับ เดินมึงอะเดิน <laughs> มึงอะเดินเออ และ วิธีตากนะครับต้องตากจาก ต้องกลับเสื้อก่อน ทั้งสีขาวและสีดำ ต้องกลับเสื้อก่อน เอาในออกนอกเอานอกออกใน นอกนอกในในอะฮะ เอาไปใส่เอฟเฟกต์ไอ้สัส นี่ประมาณนี้ ไม่รู้เราตากผ้าน้องจะรับไหวไหมนะฮะบอลถ่ายปะ แขวนทีนี่ย้วยเลยคุย อาจจะช้านิดนึงนะครับเดี๋ยวไปเร่ง speed เอาในนั้น มา นี่นะครับ ก็จบแล้วนะสำหรับการซักผ้าขาวก็ตากประมาณนี้นะครับแล้วก็รอมันแห้งอาจจะหมาดๆนิดนึงผมไม่กล้าบิดแรงกลัวมันมีปัญหา ขั้นตอนต่อมานะครับเราจะมาสู่ขั้นตอนของการซัก ผ้าดำนะครับ ในกรณีที่ซักผ้าดำนะฮะมันจะมีสองกรณีนะระหว่างเป็นซักแบบไฮเตอร์ถ้ามันเปื้อนนะครับใช้ไฮเตอร์ผ้าสีกับน้ำร้อนแค่ปริมาณไม่ต้องเยอะก็แค่หนึ่งเอ่อครึ่งหนึ่งถึงหนึ่งฝานะครับบวกกับน้ำร้อนนะหรือว่าจะเป็นตัวออกซี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ แล้วก็น้ำร้อนมันก็จะช่วยในเขาเรียกอะไรกรณีผ้าผ้าดำมันเปื้อนได้นะฮะแต่วันนี้ผมมาซักปกตินั่นแหละฮะ ก็ซักเหมือนผ้าขาวเลยก็คือ เราจะใส่แฟบไปก่อนเพราะว่ามันไม่ได้เปื้อนอะไรตัวนี้ก็จะใส่แฟบไปก่อน ตีให้มันเป็นฟองนะฮะ มาตีให้มันเป็นฟอง แล้วเราก็ใส่ผ้าดำลงไป มี Taz X กับไดโนเสาร์แล้วก็ Scooby-Doo Area ห้าสิบเอ็ดนะฮะสองตัวนี้นะที่ผมจะซัก ก็ วิธีซักก็หยุมๆเหมือนเดิมนะครับแต่ที่น้ำมันดำเพราะผมไม่ไม่ค่อยได้ซักนะ นี่นะครับพอซักไปแล้วปุ๊บน้ำดำมากเลยนะ มาหยุมไม่ต้องเยอะนะครับหยุมไม่ต้องเยอะห้ามเอาเข้าเครื่องเด็ดขาดเลยนะครับแต่กรณีที่เข้าเครื่องได้อย่างเช่นพวกสเวตเตอร์หรือเป็นแบบว่าเสื้อที่มันผ้าหนาๆนะครับถึงจะเอาเข้าเครื่องได้นะ มา เสร็จแล้วนะฮะไม่ต้องซักเยอะแล้วเราก็จะไปล้างน้ำเปล่ากันนะครับ ตัดเราก็มาสู่ขั้นตอนการล้างเสื้อนะครับอันนี้พอซักเสร็จแล้วนะ มามีความเรียว เสียงน้ำไม่ใช่เอฟเฟกต์นะครับน้ำจริงนะน้ำจริง เราก็ยุ้มๆเหมือนเดิม ให้แฟบมันออกหมดนะฮะนี่ขนาดน้ำนะเนี่ย ยังดำนะฮะขนาดน้ำยังดำนะ สีมันก็ต้องมีจางบ้างครับเพราะมันสภาพน็อตทั้งสองตัวเลยนะ มา เราก็ล้างน้ำเปล่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นขั้นตอนของการใส่ น้ำยาปรับผ้านุ่ม ก็ใส่น้ำลงไปก่อน แล้วก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มไปสักนิดสักหน่อย เอาเบิร์ดนะฮะเอาเบิร์ดเอาเบิร์ด หยอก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  ต้องจะเลี้ยงสวยๆเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์จะได้เข้านะฮะสปอนเซอร์จะได้เข้านะ
ไม่คุ้นเลย
ไม่ต้องคนนะครับเรียวใช้ความเรียวนะฮะ มาแล้วก็แช่ไว้ประมาณสามนาที ก็แช่ครบสามนาทีแล้วนะฮะ เราก็จะทำการบิด เสื้อเพื่อเอาไปตากนะครับ ไม่ต้องบิดแรงนะฮะเดี๋ยวสกรีนมันแตกถนอมมันนิดนึงนะฮะ หอมแล้วหอมแล้วตอนนี้ ไป วิธีการตากก็จะเหมือนเดิมนะครับก็คือ เรา ต้องกลับตะเข็บเหมือนเดิมนะฮะ กลับเอาในออกนอกเอานอกออกใน เพื่อที่ว่าเวลาแสงแดดมันโดนนะฮะสำหรับผ้าดำนะเวลาแสงแดดมันโดน มันจะได้ไม่แบบว่าทำให้ผ้ามันจางนะครับสีมันสีเสื้อมัน drop ลงอะไรประมาณเนี้ย
อะไรไม่ดีอะ
ไม้แขวนเสื้อไหม เหมือนจะไม่พร้อม เดี๋ยวเราปิดคลิปตรงนี้เลยดีกว่า อ่านี่นะฮะประมาณนี้เวลาแดดมันโดนเสื้อมันจะได้ไม่ drop นะฮะสีมันจะได้ไม่ drop ลงแล้วสกรีนมันจะได้แบบว่าไม่มีปัญหาด้วยเนาะ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการซักเสื้อวินเทจนะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับหรือพี่ๆท่านใดมีวิธีการซักเสื้อวินเทจที่มากกว่านี้นะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย